สวัสดีครับ มาพบกับคลิปออกแบบคะแนน ที แคส ฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะเราเชื่อว่าการจะไปสู่เป้าหมายได้นะครับ จะต้องมียุทธศาสตร์ก่อนนะครับ และในยุทธศาสตร์น้องจะต้องมีการวางแผน และในแผนน้องต้องมีความรู้ด้วยนะครับ พี่ทำคลิปพวกนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อ อยากที่จะให้น้องเนี่ยเห็นเป้าหมายของตัวเองเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าการจะไปสู่เป้าหมายได้เนี่ยน้องต้องทำอะไรบ้าง และต้องทำให้ได้เท่าไหร่บ้างนะครับผมโอเค ในคลิปนี้นะครับน้องเดย์เนี่ยนะครับจะได้รู้อย่างน้อยก็คือ ห้า อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง คือน้องต้องสอบรอบไหนนะครับ สอง คือต้องสอบวิชาอะไรบ้าง สามเนี่ยสัดส่วนแต่ละวิชาเป็นยังไง สี่ ต้องทำคะแนนให้ได้เท่าไหร่ และ ห้า คือจะติดไหมนะครับ พี่พูดคร่าวๆให้ฟังว่าระบบ ที แคส ที่น้องต้องสอบเนี่ยมันมี ห้า รอบเนาะ รอบที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับเป็นรอบ portfolio รอบโควต้าตัวนี้น้องต้องไปดูนะครับว่าน้องมีเงื่อนไขอะไรที่สามารถเข้ากับมหาวิทยาลัยที่น้องต้องการได้ไหมนะครับ ที่พี่ดูมาให้หลักๆ ก็จะเป็นรอบ สาม รอบ สี่ เป็นรอบหลักๆ ที่เราจะใช้คะแนนสอบกันนะครับ ส่วนรอบ ห้า เป็นเหมือนรอบเก็บตกเนาะ พี่ก็ขอไม่พูดถึงนะครับผม โอเค ก่อนอื่นมาที่รอบ สี่ ก่อนเลยนะครับ ในรอบที่ สี่ นะครับ ถ้าน้องอยากจะเข้าวิศวโยธาพระนครเหนือนะครับ น้องต้องใช้ทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันครับ หนึ่ง ก็คือเกรดของน้องใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง คือ โอเน็ต สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม แกด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ แพท สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้า แพท สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาดูทีละส่วนเลยนะครับ ส่วนแรกก็คือเกรดของน้อง เป็นเกรดเฉลี่ยม สี่ ถึงม หก นะครับผม พี่ก็ตีว่าน้องจะจบม หก ที่เกรดเฉลี่ย สามจุดสาม สามจุดสาม นี่เป็นขั้นต่ำนะครับผม ที่ขอร้องว่าน้องอย่าต่ำกว่านี้ แล้วก็ดูอีกมุมหนึ่งก็คือน้องไม่ต่ำกว่านี้หรอกนะครับ เพราะตอนนี้เกรดเฉลี่ยของน้องจะเห็นว่าโหมันดีมากเลยนะ คือน้องมีการพัฒนาตัวเองที่สุดยอดนะครับ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลย เกรดเฉลี่ยของน้องตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสาม นะครับ ถ้าน้องต้องการจบที่เกรดเฉลี่ย สามจุดสาม เหมือนเดิมเนี่ย แปลว่าม หก เทอมหนึ่ง เทอมสองเนี่ยน้องก็ทำเทอมละ สามจุดสาม ไปนะครับ ซึ่งพี่เชื่อว่าดูจากพัฒนาการของน้องแล้ว สามจุดสาม ไม่ใช่ปัญหา น้องไม่ต่ำกว่านี้แน่นอน มั่นใจนะครับ โอเค ตัวนี้มันเป็นแค่ขั้นต่ำนะ ทีนี้ดูนะครับ ทำไมพี่ถึงดีดขั้นต่ำที่ สามจุดสาม นะครับ เพราะว่า เผื่อว่าอย่างนี้ครับ <coughs> คือมีน้องๆหลายคนเนี่ยก็รู้ว่า พอมาถึงม หก แล้วเนี่ยนะครับ การที่จะเพิ่มหรือลดเกรดเฉลี่ยเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากขึ้น พอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะยอม drop drop เกรดที่โรงเรียนลงมาหน่อยนะครับ มันก็จะทำให้เกรดเฉลี่ยเนี่ยไม่ได้ลดอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ เพื่อเอาเวลานะครับไปทุ่มเทเตรียมตัวสอบ แพท สาม แพท สอง หรือ แกด นะครับ ถ้าน้องต้องการเข้าวิศวะเนาะ โอเค พี่ดีดให้ดูว่า <coughs> ถ้าน้องต้องการจบที่เกรดเฉลี่ย สามจุดสาม น้องต้องทำเกรดเทอมละ สามจุดสาม ใช่ไหมม หก แต่ถ้าน้องต้องการจบที่เกรดเฉลี่ย สามจุดสี่ ล่ะ เพิ่มมา ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ป้าง น้องจะเห็นว่าเกรดเฉลี่ยของม หก น้องจะกลายเป็นอะไรครับ สามจุดหก ทันที โอเคปะอันจะเห็นว่ามันเพิ่มมาเยอะเลยนะครับ โอเคงั้นพี่ขอกลับไปที่ขั้นต่ำ สามจุดสาม นะครับ และที่น้องต้องรู้ก็คือนะครับ เกรดเฉลี่ยของน้อง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เกรดเนี่ยมันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน จาก สามหมื่น นะครับผม โอเคอันตอนนี้ต้องทำเท่าไหร่ก็ไปลองดูนะครับ <coughs> โอเน็ต พี่ต้องการที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเน็ต คืออะไร โอเน็ต คือการสอบวิชาพื้นฐาน ห้า วิชาครับ มีเลข มีวิทย์ มีอังกฤษ มีไทย มีสังคม ห้า วิชาทุกคนต้องสอบ พี่ขอคะแนนตามนี้ เลข เจ็ดสิบ วิทย์ ห้าสิบ อังกฤษ สี่สิบห้า ไทย หกสิบห้า สังคม สี่สิบห้า นะครับผม วิทย์ ห้าสิบห้า เนี่ย อันนี้น้องต้องรู้ว่าวิทย์เนี่ยนะครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์วิชาเดียวเนี่ย มันแฝงอยู่ในนั้น สี่ วิชานะครับ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ โลก ดาราศาสตร์ สี่ วิชานี้รวมกันเป็นวิทย์วิชาเดียวนะ น้องถนัดวิชาไหนมากสุดก็ไปทำวิชานั้นให้ได้มากสุด วิชาอื่นก็หย่อนหย่อนลงมาได้นะครับผม แต่คะแนนตรงนี้ปรับเปลี่ยนได้นะครับ พี่จะพูดให้ฟังว่าปรับเปลี่ยนยังไงนะ ถ้าน้องต้องการวิทย์ที่ ห้าสิบ เนี่ย แปลว่าในแต่ละรายวิชาเนี่ย ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะนะ น้อง อ่า ถ้าเป็นคะแนนเต็มร้อยนะครับ น้องต้องทำให้ได้วิชา อ่า ให้รวมแล้ว รวมแล้วได้ สองร้อย ให้รวมแล้วได้ สองร้อย นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยรวมแล้วได้ สองร้อย ถ้าน้องบอกว่าโหชีวะผมไม่ไหวจริงว่ะ สี่สิบ เนี่ยน่าจะเยอะไปขอ สามสิบห้า พอ ก็ไปเพิ่มฟิสิกส์เป็น เจ็ดสิบ แทน ก็ชดเชยกันได้ คะแนนรวมแล้วก็ยังเป็น สองร้อย เหมือนเดิม น้องก็จะยังได้วิทย์โอเน็ต ห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนเลขโอเน็ต เจ็ดสิบ คะแนนเนี่ย ทำไมพี่ถึงดีดเลขไว้สูงสุดเลย พี่ต้องบอกตามตรงว่า สำหรับเด็กที่ต้องสอบสายพวกคำนวณอย่างวิศวะอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ เลขโอเน็ตเนี่ยเป็นวิชาที่ควรจะทำคะแนนให้ได้เยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นวิชาที่เก็บคะแนนได้ไม่ยากนะครับ มันคือเลขพื้นฐานนะครับผม จากประสบการณ์การสอนของกวดวิชาพี่ส่ายเนี่ยนะครับ มีลูกศิษย์หลายๆคนที่ได้เลขโอเน็ตเต็มร้อยนะครับ หลายๆคนได้เกิน แปดสิบ หลายๆคนได้เกิน เก้าสิบ เพราะฉะนั้น คะแนนที่พี่ใส่ให้ไป เจ็ดสิบ เนี่ยเป็นคะแนนที่เป็นไปได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับผม ต่อมาอ่ะอังกฤษเนี่ยน้องบอกว่าปานกลางพี่ก็ขอสัก สี่สิบห้า แล้วกันนะครับ ไทยสังคมก็พี่ถือว่าเป็น standard เนาะว่าพี่จะดีดให้ทุกคนประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมมาดูที่ แกด บ้างครับ แกด เนี่ยนะครับวิชา แกด เนี่ยมันประกอบไปด้วย สอง ส่วนนะครับ หนึ่ง คือ แกด เชื่อมโยง หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน สอง คือ แกด อังกฤษอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน รวมกันเป็น สามร้อย คะแนนนะครับ คะแนนเต็ม พี่ต้องการ แกด เชื่อมโยงเนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องการ แกด อังกฤษสัก เจ็ดสิบ เกือบเกือบครึ่งนะครับผม สาเหตุที่ต้องได้ แกด เชื่อมโยงเต็มก็เพราะว่าเชื่อมโยงนะครับเป็นวิชาที่ทำคะแนนเต็มได้ง่ายที่สุดแล้วในบรรดาข้อสอบทั้งหมดนะครับผมและมีหลายคนมากๆที่ได้เต็มกันเพราะฉะนั้นน้องควรจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นหนึ่งในคนที่ได้คะแนนเต็มอ่ะ แต่ว่าไอ้คะแนนเต็มของ แกด เชื่อมโยงเนี่ยนะครับน้องไม่ต้องไปทุ่มเทเวลาอะไรให้มันมากมายนะมันสามารถทำคะแนนได้เต็มได้โดยไม่ต้องใช้เวลาเยอะแยะมากมายนะครับถ้าน้องจะทุ่มเทเนี่ยตอนนี้น้องควรไปทุ่มกับพวกฟิสิกส์เคมี แพทสามเลขอะไรพวกนี้มากกว่านะครับผม ต่อมา มาดูที่ แพท สองครับโอเค แพท สองเนี่ยจริงๆพี่พี่มองว่า พี่มองว่าเป็นปัญหาเหมือนกันนะ แพท สองเนี่ยจะเห็นว่า แพท สองเนี่ยพี่ต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนเต็มสามร้อยนะครับน้อยกว่า แพท สามอีกสาเหตุก็เพราะว่าใน แพท สองเนี่ยมันคือความถนัดทางวิทยาศาสตร์นะครับมันเหมือนวิทย์โอเน็ตเลยก็คือในใน แพท สองเนี่ยมันประกอบด้วยสี่วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะโลกดาราศาสตร์สี่วิชา แล้วส่วนใหญ่เด็กที่ต้องการเตรียมตัวสอบเข้าวิศวะเนี่ยก็จะไม่เอาชีวะอยู่แล้วถูกไหมครับแปลว่าอย่างน้อยเนี่ยน้องต้องเน้นคือน้องต้องเน้นสักสองตัวโอเคปะน้องต้องเน้นฟิสิกส์คือน้องบอกว่าน้องไม่ถนัดเคมีอะเนาะ แต่พี่มองว่าแหมคือหรือน้องจะไปเอาชีวะล่ะคือถ้าน้องเอาชีวะได้ก็ไม่เอาเคมีมันก็พอพอช่วยได้นะครับมันก็พอช่วยได้นะ คือคะแนนหนึ่งร้อยยี่สิบเต็มสามร้อยเนี่ยน้องต้องเอาสองวิชาอย่างน้อยต้องเอาสองวิชา โอเคปะต้องเอาสองวิชาและอีกสองวิชาก็ต้องพอได้บ้างนะครับมันถึงจะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบได้ถ้าน้องเอาวิชาเดียวเนี่ยน้องไม่ถึงร้อยแน่นอนนะครับผมโอเคต่อมาครับ แพท สามครับ แพท สามคืออะไร แพท สามคือความถนัดทางวิศวกรรมครับในข้อสอบ แพท สามเนี่ยมันจะต้องใช้ความรู้นะครับประกอบไปด้วยฟิสิกส์เคมีคณิตการเขียนแบบทางวิศวกรรมพวกรูป drawing ดูรูป isometric อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ พวกเกี่ยวกับ เทคโนโลยีทางวิศวกรรมพวกพอลิเมอร์ปิโตรเลียมอะไรพวกนั้นที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆที่เราต้องรู้เพิ่มเติมนะครับผมพี่ต้องการหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเต็มสามร้อยก็คือครึ่งหนึ่งนะครับถ้าน้องทำได้ตามนี้เนี่ยนะครับคะแนนรวมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนน ก็อีกนิดเดียวก็สูงสุดแล้วพี่เชื่อว่าไม่พลาดติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือคะแนนของรอบที่สี่นะครับต่อมามาดูในรอบที่สามนะครับรอบที่สามเนี่ยนะครับอ๋อพี่พี่ไม่ได้เอามาให้ดูแต่พี่จะพูดให้ฟัง ในรอบที่สามเนี่ยนะครับคือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่ได้มีสถิติคะแนนของปีก่อนๆให้ดู พี่ก็เลยไม่รู้จะเทียบคะแนนยังไงนะครับแต่ว่าก็บอกให้ได้ว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับในรอบที่สามของการเข้าวิศวะโยธาพระนครเหนือนะครับที่น้องต้องใช้คือสี่ตัวนี้ น้องต้องใช้ โอ เน็ต ใช้ แกด ใช้ แพท สอง แพท สาม เนี่ยสี่ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นในรอบพูดง่ายๆว่ารอบสามกับรอบสี่เหมือนเหมือนกันเลยแค่รอบสามเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช้เกรดโอเคป่ะรอบสามไม่ใช้เกรดมาคิดคะแนนแต่รอบสี่ใช้เกรดด้วยที่เหลือเหมือนกันโอเคนะครับอ่ะก็ หวังว่าน้องจะได้ข้อมูลไปครบถ้วนนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยพี่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมกับน้องนิดนึงนะครับ น้องเดย์นะครับต้องดูว่าตอนเนี้ยเราเริ่มเตรียมตัวหรือยัง ถ้ายังไม่เริ่มก็ควรเริ่มได้แล้วนะครับเวลาเหลืออีกประมาณหกเดือน อ่าน่าจะห้าเดือนกว่าแล้วมั้งตอนนี้ประมาณ ห้าหก เดือนอาตีว่าหกเดือนแล้วกันนะครับน้องเหลือเวลาอีกประมาณหกเดือนนะครับมันถ้าน้องยังไม่เริ่มควรเริ่มได้แล้วถ้าน้องเริ่มไปแล้วน้องควรหมั่นตรวจสอบประสิทธิภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับยกตัวอย่างเช่น น้องต้องการเลข โอเน็ต เจ็ดสิบ คะแนนใช่ไหมครับ น้องไปลองหยิบข้อสอบเลข โอเน็ต มาครับ สมมุติว่าเราเตรียมตัวในวิชาเลขแล้วอะเนาะ น้องไปลองหยิบข้อสอบเลข โอเน็ต มาครับ หยิบมาสิบข้อพอ น้องลองทำเลข โอเน็ต สิบ ข้อดูครับ น้องดูว่าถ้าน้องได้เจ็ดข้อแบบชัวร์ๆ อีกสามข้อน้องเดาได้เลย น้องจะได้เกินเจ็ดสิบแน่นอน โอเคปะแต่ถ้าน้องทำแล้วมันยังไม่ถึงเจ็ดข้อจากสิบข้อนั้น แปลว่าเป้าหมายเจ็ดสิบเรายังไปไม่ถึงงั้นเราต้องพัฒนา skill เลขขึ้นมาอีกนะครับ นี่คือวิธีการตรวจสอบตัวเองเบื้องต้นนะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องต้องการตัวช่วยนะครับ กวดวิชาพี่ส่ายนะครับ ก็ขอขายของนิดนึงนะครับ กวดวิชาพี่ส่ายนะครับ ยินดีเป็นตัวช่วยให้กับน้องนะ พี่จะขอพูดคอร์สคร่าวๆให้น้องฟังแล้วกันนะครับ อ่ะ มาเริ่มที่คอร์สนี้เลยครับ คอร์สนี้เนี่ยคือคอร์ส อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ต้องเข้าหน้านี้ก่อน ขอโทษครับ อ่ะ นี่ ดูนี่ พี่มีคอร์สนะครับ ใน ในกรณีที่น้องยังไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับ พี่แนะนำคอร์สนี้ครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สเตรียมสอบวิศวกรรมนะครับ เรียกว่าสอนทุกอย่างที่ต้องใช้สอบวิศวะ โอเคป่ะ น้องลองดูเมื่อกี้น้องต้องใช้อะไรบ้าง ต้องใช้ แกด ใช้ แพท สอง ใช้ แพท สาม ใช้ โอเน็ต ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ คอร์สนี้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท น้องเรียนได้จนน้องสอบเสร็จนะครับผม มาดูกันว่าในคอร์สนี้มีอะไรบ้างครับ นี่ ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย น้องจะได้เนื้อหาฟิสิกส์ แนวข้อสอบพื้นฐานวิศวกรรม เนื้อหาเขียนแบบ เนื้อหาคณิต เนื้อหาเคมี ภาษาอังกฤษ ตะลุยโจทย์ แพท สาม แพท หนึ่ง แพท สอง แกด ภาษาไทยสังคม โอเน็ต ได้ครบหมดเลยนะครับ น้องลองดู หมื่นห้าพัน มี สิบห้า รายการที่น้องจะได้เรียน จริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีก แต่พี่ต้องใส่เพิ่มไปอีกนะครับ ก็แค่นี้ก็ตกวิชาละพันแล้วใช่ไหม วิชาละพัน ทีนี้น้องมาดูนะครับ ตกวิชาละพันน้องได้อะไรบ้างครับ ดูฟิส พี่ให้ดูฟิสิกส์เป็นตัวอย่าง ฟิสิกส์ในคอร์สนี้นะครับ พี่สอนเฉลยนะครับ ไม่เฉลยผู้ผิด สรุปเนื้อหาฟิสิกส์ทุกบทอย่างละเอียดครับ ครบทุกบทแน่นอนนะครับ ครบทุกบทแน่นอน คณิตก็เหมือนกัน เคมีเหมือนกันนะ แล้วก็ลองมาดูแนวข้อสอบพื้นฐานวิศวกรรมครับ อันนี้เป็นแนวข้อสอบพื้นฐานวิศวกรรมเก่านะครับ ย้อนหลังเป็น สิบ พศเลย แล้วนอกจากนั้นน้องก็ยังได้เฉลยข้อสอบ แพท สาม นะครับ ครบทุกข้อทุกพศด้วยนะครับ เนี่ยได้ตะลุยโจทย์ แพท สอง ฟิสิกส์นะครับ ครบทุกข้อทุกพศนะครับ พี่เอามาแบ่งบทให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ที่แบ่งไปเดี๋ยวมันจะถูกเพิ่มเข้ามานะครับ โอเค ก็มี แกด มีอะไรหมดครบหมดตามนี้นะครับผม อันนี้คือเป็นคอร์สเตรียมตัวแบบจัดเต็มคอร์สสุดคุ้มนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทได้ทั้งหมดตามนี้เลยครับ โอเคป่ะ อ่ะ ต่อมานะครับผม ต่อมาถ้าเกิดว่าสมมติว่าน้องอาจจะ เอ่อ อาจจะอยากเตรียมตัวบางวิชานะครับ อาจจะต้องการเป็นคอร์สพื้นฐานวิศวกรรมอย่างเดียว อ่ะ ก็มาดูนี่ พี่ก็มีคอร์สคุ้มค่าของวิศวะอย่างเดียวราคา เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทนี้นะครับ น้องก็จะได้เนื้อหาฟิสิกส์ เนื้อหาคณิต เนื้อหาเคมี ตะลุยโจทย์ แพท สาม เนี่ย ตามเนี้ยที่น้องเห็นนะครับ ก็ครบถ้วนเหมือนกันนะ โอเค ก็ถ้าน้องสนใจนะครับ พี่ขอพูดคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าน้องสนใจก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม พี่มั่นใจว่าน้องลองไปเปรียบเทียบราคากับที่อื่นได้เลยนะครับ ราคาของพี่ถูกและคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับผม โอเค ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็พี่ขออวยพรเนาะให้น้องเดย์นะครับ ประสบผลสำเร็จในการสอบเข้าวิศวโยธาพระนครเหนือนะครับ ถ้าเกิดน้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจกวดวิชาพี่สายพี่ด้วยนะ แล้วก็ลองบอกเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีเป้าหมายชัดเจนแล้วอยากให้พี่ออกแบบคะแนนให้ติดต่อมาได้เลยครับ พี่ออกแบบให้ฟรีครับ สวัสดีครับ